เจอห้องแล้วเจ้อ
อู้ มีคนเอาเค้กส่วนตัวมาด้วย
เอ้ยใครใครอะ
ใครอ่ะ
อ่าใครอะ
ใครอะใครอะใครอะ
นั่นเด็กใครอ่ะ
<laughs> พี่อีฟแน่ๆเลย
ใครน่ะ
ใคร เอามาที่ไหน
พี่อีฟ พี่อีฟแน่ๆเลย เป็น imposter ใช่ไหมล่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเป็นผู้ช่วย killer ให้
เออ
ใจเย็น
พี่ก็โหดร้ายไปนะครับ
<laughs> คือมันเป็นงานที่ง่ายมากเลย
ไม่นะ
งานง่ายกว่าการจู้อีกนะเนี่ย
จะฆ่าพวกเรา
โอ้โห
คิดจะฆ่าพวกเรา
แมปไม่มีบ้านใหญ่
โอ้
แมปฆ่าพวกเราชัด
ไม่
มี ล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องด้วย
กระต่าย
กระต่ายด้วย
ๆมันมาอีกแล้วเหรออิดบ็อก
วนหิน วนหินอย่างเดียว เชื่อคุณได้
เออน่า
ขายไปยอดซะ
ขวานแดงไม่นอใครไปโดนสิ
เหมือนใกล้เรามาก
ใกล้มาก ใกล้มากเลยครับ
ๆ เฮ้ย มาแล้ว
ว้าว อะไรครับเนี่ยโดน
ว้าว
โดนจับล็อกมุม
ขวานหมดกำลังหรือเปล่าอะ
เอ่อไม่มีอะไรเลย
อะไรครับเนี่ย
ดีแล้ว ถ้าขวานมีอะไรเดี๋ยวจะเป็นปัญหาไง
ซี พี ยู ทำงาน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เฟรม เฟรม stream เฟรม stream กูตก
โอ้โหผมล้มแล้ว เฮ้ย